พยาบาลชุดแดงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เล่ากันว่าเคยมีนักศึกษาชายคนหนึ่งของคณะแพทย์ทำงานในตึกจนดึก เมื่อเสร็จจากงานกำลังจะกลับบ้าน ขณะที่เขากำลังยืนรอลิฟต์ ก็มีพยาบาลคนหนึ่งเดินมารอลิฟต์ด้วย เมื่อทั้งคู่เข้าไปในลิฟต์ พยาบาลก็ถามว่ามาทำอะไรดึกๆ นักศึกษาตอบว่า มาศึกษาเรื่องการผ่าตัดภายในเพราะใกล้สอบแล้ว พยาบาลอาสาจะช่วย ระหว่างนั้นนักศึกษาคนนี้เริ่มสังเกตว่าที่คอของพยาบาลสาวเริ่มมีเลือดไหลออกมาจากคอ จากนั้นพยาบาลค่อยๆหันมาสอนนักศึกษาแพทย์ ตั้งแต่เรื่องลำไส้ ปอด หัวใจ พร้อมทั้งควักอวัยวะส่วนต่างๆเหล่านี้ออกมาด้วย รุ่งขึ้นมีคนพบนักศึกษาชายคนนี้นอนอยู่ที่ประตูลิฟต์ซึ่งเปิดคาอยู่ แต่พร่ำเพ้ออย่างกับคนบ้าว่า พยาบาลชุดแดง พยาบาลชุดแดง ฟังจบแล้วช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ